นะครับ มาแล้ว 7.0 ครับ
มาแล้วจ้ะ วัวมะนาว
1073
ไม่ดีกว่าเดิมครับ run แรกดีกว่าครับ run แรกดีกว่าครับ
ก็ยังได้ที่หนึ่งอยู่ดีนะครับ
ก็ยังรับ100,000เหมือนเดิม
ฉะนั้นน่ะตอนเนี้ย
200,000 กูนะ
แล้วล่ะ อีกนิดหน่อยนะอย่าไปตกใจเลยแจ็ควิ่งไหมให้ยาววิ่งไหม เอาเว้ยมันเอาเว้ย
มันยอมได้ที่ไหนอะ
โอ้ลุย
เอาง่ายผมขออวยพร